สวัสดีอาจารย์และ เอฟ ซี ผู้ที่ชื่นชอบนกเขาทุกท่านครับ วันนี้จะมาเปิดแบ่งนะครับในส่วนของลูกนกสายดินมาเลนะครับ ครับชุดบนเป็นชุดปอกขาสีทองนะครับ นี่ครับคู่นี้นะครับ จองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสายโผนนะครับ พ่อมีอ่างนำหน้า สามถึงสี่ คำนะครับ ชุดนี้จะเดินทางวันนี้นะครับ มัดจำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับชุดปอกขาสีทองครับ มีเสียงขันเสียงขู่ในลำคอแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ ลูกๆนะครับ จะเข้าสองเดือนนะครับ เนี่ยไอตัวนี้มันขันแล้วเนี่ยไอตัวที่ยืนอยู่ นี่ครับ ถัดมาจะพามาชมอีกชุดหนึ่งครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ ต้องช่วยป้อนอาหารวันละหนึ่งเวลาอยู่นะครับ ในกรงนี้จะมีปลอกขาสีม่วงนะครับ ซึ่งเป็นสายริวอยู่ สายริวอยู่หนึ่งคู่นะครับ นี่ครับคู่ที่เป็นสายริวปลอกขาสีม่วงนี่ นี่ครับ สายริวนี้เชื่องเชื่องนะครับ เป็นลูกป้อนนะครับ นี่ครับคู่ของสายริว นี่ครับปลอกขาสีม่วงนะครับ แล้วก็จะมีปลอกขาสีทองนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นคู่นะครับ ลูกนกชุดนี้นะครับ ยังกินอาหารเองยังไม่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องช่วยป้อนวันละหนึ่งเวลาอยู่ นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นลูกโทนนะครับ อยู่ในนี้นะครับ ปัจจุบันนี่เป็นลูกป้อนทั้งหมดนะครับ เนี่ย เนี่ยลูกโทน ลูกโทนเป็นชุดปลอกขาสีน้ำเงินนะครับ ลูกโทนนี่ทรงสวย นะครับ นี่ครับ เชื่องเชื่องครับ ลูกป้อนเชื่องเชื่องครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นน้องของตัวกรงข้างบนนะครับ นี่เป็นนกอายุ ประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชุดสายด่างนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นี่จะเป็นด่าง คู่นี้นะครับ คู่นี้ไม่ใช่ คู่นี้เป็นปลอกขาสี สีม่วงนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ด่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ด่าง หน้าด่างนะครับ หน้าด่างหางด่างนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็ยังกินอาหารเป็นยังไม่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องช่วยป้อนวันละหนึ่งเวลาอยู่ กับลูกๆเชื่องๆครับนี่ครับ ตัวนี้ด่างสวยครับ ชุดด่างนี้จะเป็นด่างสายพะเนียดนะครับ พ่อก็พะเนียดนะครับ แม่นี่จะเป็นสายมาเลร้อยนะครับ นี่ครับเชื่องๆครับ ตัวนี้ด่างสวยครับ หาง สองเส้นบนเนี่ยขาวหมดเลย นะครับ นี่ครับ เป็นลูก ป่าร้อยนะครับกับ แม่มาเลร้อย นะครับ ลูกออกมานี่จะด่างนะครับ แม่เขาด่างนิดนึง ลูกก็เลยด่างนะครับชุดนี้นะครับสายด่างนี่เปิดไว้อยู่ที่คู่ละ สองพัน ไม่รวมส่งนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ ข้างบนนี้จะเป็นคู่ละ สองพันห้าร้อย ไม่รวมส่งครับ เป็นสายดินมาเลร้อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ฝากอาจารย์ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ